สวัสดีครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับทุกๆคนครับ วันนี้วันที่ วันที่สองของโปรแกรมนะครับ FMD ที่ เริ่มต้นจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าหนึ่งวันผ่านไปนะครับ น้ำหนักหายไปเท่าไหร่ อะไรหายไปบ้างยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา วัดค่ากันเลย เรามาดูกันว่าวันนี้ น้ำหนักจะ เป็นผลลัพธ์ที่เท่าไหร่ นี่ขึ้นกัน เรียวๆเลย หกสิบ จุดหก อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ หกสิบจุดหก ก็ถ้าเทียบจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด วันนี้ก็ได้มา หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่ง น้ำหนักหายไป หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล นะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆก็ มีการเปลี่ยนแปลง ไปเล็กน้อยนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เรามาดูกัน โดยภาพรวมนะครับ ก็เริ่มจากน้ำหนักหายไป วันนี้ชั่งได้ หกสิบจุดหก นะครับ เปอร์เซ็นต์ไขมัน สิบเจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ มวลกระดูกนะครับ สองจุดหก แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำ ห้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ มวลกล้ามเนื้อนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ไขมันต่อกล้ามเนื้อก็อยู่ที่ห้านะครับ อัตราการเผาผลาญก็อยู่ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับ อายุเซลล์ สามสิบแปด แล้วก็ช่องท้องอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ ในหนึ่งวันนะครับ สามารถทำน้ำหนักลงมาได้ขนาดนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะครับ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณสองกิโลใช่ไหมครับ เดือนหนึ่งประมาณสองกิโลที่เขาทำกันนะครับ ในการออกกำลังกายออกเวทเทรนนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงการควบคุมอาหารด้วยนะครับ แต่ว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ วันหนึ่งวันผ่านมานะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำหนักตัวเองลงมาได้ถึงหนึ่งกิโลโดยประมาณนะครับ ในส่วนตัวของผมเองนะ ทีนี้มันอาจจะต้องอยู่ที่ว่าแต่ละแต่ละสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็ การทานนู่นทานนี่อะไรต่างๆนะครับ อย่างผมก็ ดื่มแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นสูตรของการทาน FMD นะครับ ก็คือ เราเป็นการจำลองการอดอาหารเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็น cycle ที่หนึ่ง อ่า cycle ที่หนึ่งก็คือในช่วงของเดือนที่หนึ่ง ในห้าวันนี้นะครับ วันแรกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการอดอาหารนะครับ ส่วนวันที่สองเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการที่จะ เรียนรู้ระบบของร่างกายแล้วนะครับ ร่างกายก็จะมีการ เริ่มเริ่มที่จัดการกับเซลล์เก่านะครับ เริ่มจัดการกับเซลล์เก่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาเซลล์ที่มีสุขภาพที่ไม่ดีเนี่ยผลัดออกไปหรือโละทิ้งไปนะครับแล้วสร้างเซลล์ใหม่จากการทานสารอาหารที่ดี อาหารที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าไปนะครับ กลุ่มอาหารที่เราจะต้องมีการควบคุมกันก็คือกลุ่มอาหารที่ เป็นกลุ่มของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ ไขมันนะครับสามตัวนี้นะครับที่จะเป็นนกลไกที่จะทำให้เกิดการเผาผลาญในร่างกายอย่างที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับฉะนั้นถ้าใครที่มีความสนใจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ สงสัยยังไงผมใช้วิธีไหนในรายละเอียดนะครับ ก็ทักคุยกันมานะครับ หรือว่าจะ inbox กันมาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ชงดื่มนะครับ ในแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ทานอาหารให้ ถูกต้องนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป